เช่นพุทโธพุทโธให้นึกเป็นคำบริกรรมมีสติกำกับอยู่กับนั้น เวลานั้นอย่าคิดเรื่องราวใดๆซึ่งเคยคิดมาแล้วตั้งแต่วันตื่นนอน จนกระทั่งวันหลับไม่เคยมีความอิ่มพอให้ระงับความคิดทั้งหลายเหล่านี้ให้หมด ให้เหลือตั้งแต่คำว่าพุทโธหรือธัมโม ในธรรมบทใดที่เราชอบกับจริตนิสัยให้นำมาบริกรรมพุทโธพุทโธ ให้รู้อยู่กับใจของเรา ใจของเรานี้ตามปกติอยู่ในท่ามกลางทรวงอกนี้คือผู้รู้ ผู้รู้นี้แหละท่านเรียกว่าใจ สังขารร่างกายนี้เป็นเรือนร่างของใจ ใจที่แท้จริงแล้วคือรู้เท่านั้น แต่รู้ของคนทั่วๆไปนั้นรู้ซ่านไปหมดทั่วสารพางร่างกาย จึงจับไม่ได้ว่า ใจแท้จิตแท้ ผู้รู้แท้อยู่ที่ไหนคืออะไรจับไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราจึงต้อง <coughs> นำคำบริกรรมพุทโธเข้ามา นึกพุทโธพุทโธ ให้อยู่ที่ใจโดยเฉพาะมีสติกำกับอย่าให้คิดไปในแง่อื่นใด ให้นึกเฉพาะคำบริกรรมกับสติอยู่ด้วยกันเท่านั้น แล้วจิตเราก็จะค่อยสงบเข้ามาสงบเข้ามา บังคับความคิดทั้งหมดที่เคยคิดมานั้นไม่ให้คิด ให้คิดอยู่กับคำว่าพุทโธพุทโธคำเดียว แล้วจิตจะค่อยสงบเยือกเย็นเข้ามาเยือกเย็นเข้ามา นั่นแหละที่นี่เราจะเริ่มเห็นความสำคัญของจิต ซึ่งอยู่ในร่างกายนี้ว่าเป็นอะไรคือเป็นผู้รู้นี้อย่างเด่นชัดภายในตัวของเรา นี่แหละคือจิตนี่ เราจะจับจุดสำคัญได้ แห่งความ สำคัญ ของสารพางร่างกายทั้งหมดนี้ว่าอยู่กับจิตคือผู้รู้แห่งเดียว จิตเมื่อสงบตัวเข้าไปแล้วจะแสดงความแปลกประหลาดขึ้นมา ความเย็นขึ้นมา ความสุขขึ้นมา จากนั้นเมื่อมีความแน่นหนามั่นคงสว่างกระจ่างแจ้งมากขึ้น จะแสดงเป็นความอัศจรรย์ขึ้นมาที่จุดผู้รู้คือใจนั่นแหละ นี่แหละตัวสำคัญ ที่พาเราทั้งหลายให้เกิดแก่เจ็บตายหมุนเวียนตลอดเวลา ไม่มี คำว่า ต้นว่าปลายคือจิตดวงนี้ที่ มีเชื้อของกิเลสประเภทหนึ่งฝังอยู่ภายในใจ ให้พาไปเกิดที่นั่น